ลูกค้าพอจะมีรูปสมัยเด็กๆไหมคะ เดี๋ยวนี้เขาชอบเอามาเปรียบเทียบว่าหน้าเหมือนกันไหม
เออเอามาเปรียบเทียบกันทำไมเหรอคะ
แต่ถ้าเหมือนกันก็คือเนื้อคู่กันไงคะ
จริงเหรอครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย งั้นเราลองไปหารูปตอนเด็กๆมาดูดีไหม
อืมเอาสิน่าสนใจดีนะอยากรู้ว่าเราสองคนจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆหรือเปล่า
ถ้าไม่เหมือนก็แปลว่าไม่ใช่เนื้อคู่เหรอ แล้วอย่างนี้เราจะแต่งงานกันอยู่ไหมอ่ะ
บ้าคิดอะไรเนี่ยแค่เล่นๆขำๆเฉยๆจัดงานมาตั้งขนาดนี้แล้วใครจะไปไม่แต่งล่ะ
ปีใหม่ก็อย่าคิดจริงขึ้นมาล่ะ เดี๋ยวงอนนามอีก
บ้าเหรอใครจะเป็นแบบนั้น
เหรอครับ
เขาอยากมีรูปถ่ายคู่กับแม่เยอะๆนะรูปน้อยมากเลยอะแต่ว่าแม่ไม่ชอบถ่ายรูป
ก็ดีนะ มีรูปท่านอยู่ในงานเราจะได้เป็นฝ่ายผู้ใหญ่ของเจ้าสาว
ทำอะไรอยู่เหรอลูก
กำลังเลือกรูปไปใช้ในงานแต่งอะครับพ่อ มาดูสิครับ ลูกสะใภ้พ่อน่ารักตั้งแต่เด็กๆเลย
พ่อช่วยดูหน่อยสิคะทางร้านบอกว่าถ้าเราหน้าตาเหมือนกันเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆก็ได้
ไหนพ่อดูหน่อยซิ หนูรู้จักคนนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิคะนี่แม่ปีใหม่เอง
เดี๋ยวสิคุณ
ฉันไม่น่ามารักคนอย่างคุณเลย เราเลิกกันเถอะ
คุณฟังผมก่อนนะ ผมเลิกกับผู้หญิงพวกนั้นหมดแล้ว
เลิกก็ดี งั้นก็เลิกกับฉันเลยละกัน ฉันก็อุตส่าห์ไว้ใจคุณ แต่คุณกลับมานอกใจฉันซะงั้น
ผมขอโทษ คุณให้อภัยผมเถอะนะ
ฉันอุ้มท้องลูกคุณมาตั้งนาน พอมาเจอเรื่องแบบเนี้ย ฉันรับไม่ได้จริงๆ
คุณให้โอกาสผมเถอะนะ ผมขอร้อง
ไม่ ต่อจากเนี้ย ฉันจะเป็นคนเลี้ยงปีใหม่เอง ไม่เกี่ยวกับคุณ
เดี๋ยวสิคุณ อย่าเพิ่งไป คุณ เดี๋ยวสิ ผมอยากเจอหน้าลูก
ไม่ต้องอยากเจอหรอก ฉันไม่อยากให้ลูกรู้ว่ามีพ่ออย่างคุณ
ผมขอโทษนะ ผมสำนึกผิดแล้ว เรากลับมาเป็นครอบครัวกันได้ไหม
ฉันไม่มีวันให้อภัยคนเจ้าชู้แบบคุณหรอก จำเอาไว้ด้วย ถ้าคุณยังมาหาลูกกับฉันอีกนะ ฉันจะหนีไปเรื่อยๆ คอยดู
แล้วตอนนี้แม่หนูอยู่ไหน
แม่หนูป่วยค่ะ เสียไปตั้งแต่เด็กแล้ว หนูก็อยู่กับญาติมาตลอด
ที่ผ่านมาปีใหม่ลำบากมากไหมลูก
ก็นิดหน่อยค่ะ แต่เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้ว หนูไม่ได้คิดอะไร ว่าแต่พ่อรู้จักกับแม่หนูด้วยเหรอคะ
เออ ปีใหม่พ่อสงสัยอะไรบางอย่าง ปีใหม่ช่วยพ่อได้ไหม
ได้สิคะ พ่อจะให้หนูช่วยอะไรเหรอ
ผลตรวจออกมาแล้วนะ
อะไรครับพ่อ ถึงขั้นต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เลยเหรอ
จริงๆแล้วปีใหม่คือลูกแท้ๆของพ่อ
อะไรนะคะ
พ่อพยายามตามหาลูกกับแม่มาตลอด แต่แม่พาหนูหนีไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นพ่อก็ไม่ได้ข่าวแม่หนูอีกเลย
แม่ไม่เคยบอกหนูเรื่องพ่อเลยค่ะ ญาติหนูก็บอกหนูว่าพ่อเป็นคนไม่ดี
พ่อขอโทษ พ่อไม่ดีจริงๆนั่นแหละ พ่อพยายามไม่มากพอ กว่าจะรู้ ก็เสียแม่ของลูกไปแล้ว
ยังไงก็ต้องขอบคุณพ่อมากเลยนะคะ ที่ยังต้องการลูกคนนี้อยู่ ไม่ได้ทิ้งไปเหมือนที่คนอื่นเขาว่ากัน
ต่อไปนี้พ่อจะดูแลหนูอย่างดี รวมทั้งอามด้วย
หมายความว่าหนูกับอามเป็นพี่น้องกันจริงๆหรอคะพ่อ
จะทำยังไงดีครับ ผมรักปีใหม่จริงๆนะ ทำไม ทำไมโชว์ต่างต้องเล่นตลกกับคู่เราด้วย
ลูกสองคนรักกันก็ดีแล้วนี่ อาม แกลืมอะไรหรือเปล่า
เอกฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วแม่มันก็ยังเด็กพ่อมันก็ทิ้งไปฉันไม่มีปัญญาเลี้ยงเด็กคนนี้จริงๆ
แล้วเธอจะให้ฉันทำไงล่ะ
แกเอาเด็กคนนี้ไปเลี้ยงแทนได้ไหมแกก็เคยมีลูกมาก่อนนี่น่าจะเลี้ยงเด็กคนนี้ได้ดีกว่าฉัน
ฉันเองก็สงสารเด็กคนนี้นะ เห็นแล้วก็นึกถึงลูกสาวฉัน ป่านนี้ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง
แล้วเมียแกไม่ติดต่อมาบ้างเลยเหรอ
ไม่เลย ฉันตามหาเขาแล้ว แต่เขาก็ย้ายหนีไปไหนอีกก็ไม่รู้
ฉันเห็นใจแกนะ
เอาเป็นว่าฉันรับเลี้ยงเด็กคนนี้แล้วกัน อีกอย่างมีเด็กอยู่ด้วย ฉันจะได้ไม่เหงา
ขอบใจแกมากนะเอก
ฮะ หมายความว่ายังไงคะ
ผมเป็นลูกบุญธรรมที่พ่อรับมาเลี้ยงนี่หว่า
ฮะ
ขอให้ลูกทั้งสองคนรักกันมากๆนะ อาม พ่อฝากดูแลปีใหม่แทนพ่อด้วยนะ ที่ผ่านมาพ่อไม่ได้ดูแลปีใหม่ในฐานะพ่อเลย วันนี้ก็ขออวยพรให้ลูกทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ตอนแรกผมคิดว่าความรักของเราจะเป็นไปไม่ได้ซะอีก แต่สุดท้ายก็ลงเอยกันได้ด้วยดี ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ ที่ให้สินสอดลูกชายมาขอลูกสาวตัวเอง เงินเลยไม่กระเด็นไปไหนสักบาท <laughs>